รังสีรักษาโดยการใส่แร่ เป็นการรักษาโรคมะเร็งประเภทหนึ่งของรังสีรักษาที่เรียกว่า การรักษาด้วยรังสีระยะใกล้ โดยเป็นการใส่ต้นกำเนิดของรังสีเข้าไปภายในก้อนมะเร็งโดยตรง หรือเข้าไปในระยะใกล้ หรือประชิดกับก้อนมะเร็ง ทำให้การให้ปริมาณรังสีรักษาได้อย่างตรงจุดกับก้อนมะเร็ง และลดปริมาณรังสีต่ออวัยวะข้างเคียงได้ ทำให้ลดความเสียหายของเนื้อเยื่อปกติบริเวณรอบๆก้อนมะเร็งได้ โดยในปัจจุบันที่ใช้กันมากคือการใส่แร่มะเร็งปากมดลูก ส่งผลให้โอกาสหายสูงขึ้น และอาการแทรกซ้อนก็จะน้อยลงค่ะ ในปัจจุบันเม็ดแร่ที่ใช้กันมากคือ แร่ Iridium หนึ่งเก้าสอง โดยจะมีลักษณะเป็นแท่งขนาดเล็กมาก คล้ายเมล็ดข้าวสาร ซึ่งการใส่แร่อาจจะทำร่วมกับการฉายรังสีจากภายนอก หรือการใส่แร่เพียงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ขึ้นกับข้อบ่งชี้ของตัวโรคของผู้ป่วย โดยปกติจะทำการใส่แร่ สามถึงสี่ ครั้งต่อคอร์ส โดยจะเริ่มใส่แร่ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์สุดท้ายของการฉายรังสี ถ้าผู้ป่วยอยู่ระหว่างการฉายรังสี ให้หยุดการฉายรังสีในวันที่ทำการใส่แร่ค่ะ การเตรียมตัวก่อนใส่แร่ กรณีผู้ป่วยนอก รับประทานอาหารอ่อน เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ท้องเสีย และสามารถรับประทานยาโรคประจำตัวได้ค่ะ ดูแลความสะอาดร่างกายและอวัยวะสืบพันธุ์ให้สะอาด เตรียมผ้าอนามัย หนึ่งถึงสอง ชิ้น เพื่อใส่หลังการใส่แร่ แพทย์นัดใส่แร่ที่ตึกหลวงชำนาญเนติศาสตร์ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ผู้ป่วยควรมาถึงก่อนเวลานัด สามสิบ นาทีค่ะ กรุณานำญาติมาด้วยทุกครั้ง เนื่องจากผู้ป่วยบางรายได้รับยาแก้ปวดและยาคลายเครียด ซึ่งอาจทำให้มีอาการง่วงซึม จึงจำเป็นต้องได้รับการดูแลจากญาติอย่างใกล้ชิดค่ะ ผู้ป่วยที่ใส่แร่อย่างเดียว ไม่ได้รับการฉายรังสี หรือฉายรังสีครบแล้ว จำเป็นต้องเจาะเลือด ซี บี ซี ก่อนใส่แร่ทุกครั้งค่ะ ผู้ป่วยตรวจสอบสิทธิ์ทุกครั้ง ที่ตึกสะอาดสิริพัฒน์ชั้นหนึ่ง หรือตึกทศมินทราธิราชชั้นหนึ่งค่ะ เมื่อมาถึงตึกหลวงชำนาญเนติศาสตร์ ให้ผู้ป่วยยื่นบัตรนัดที่โต๊ะฉอชิง เพื่อเรียงลำดับก่อนหลังค่ะ ผู้ป่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าที่จัดเตรียมไว้ให้ พยาบาลประเมินอาการผู้ป่วย วัดสัญญาณชีพ และให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวค่ะ รับประทานยาแก้ปวด ยาคลายเครียดตามคำสั่งแพทย์ค่ะ กรณีผู้ป่วยใน พยาบาลประเมินอาการผู้ป่วยและวัดสัญญาณชีพ ดูแลให้ผู้ป่วยอาบน้ำและทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ เปลี่ยนเสื้อผ้าที่จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ จัดเตรียมผ้าถุงหนึ่งผืน และผ้าอนามัย หนึ่งถึงสอง ชิ้น สำหรับนำไปเปลี่ยนหลังใส่แร่ ผู้ป่วยรับประทานอาหารอ่อน เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ท้องเสียค่ะ ดูแลให้ผู้ป่วยรับประทานยาแก้ปวด และยาคลายเครียดตามแผนการรักษา ส่งผู้ป่วยไปใส่แร่โดยเปลนั่งตามเวลาที่กำหนด และงดฉายรังสีในวันที่ใส่แร่ค่ะ ขั้นตอนการใส่เครื่องมือ ผู้ป่วยเข้าห้องใส่เครื่องมือ และนอนในท่าตรวจภายใน พยาบาลทำการใส่สายสวนปัสสาวะคาไว้ค่ะ แพทย์จะทำการตรวจภายใน เพื่อดูความลึกของโพรงมดลูก ช่องคลอด และปากมดลูกค่ะ จากนั้นแพทย์จะใส่เครื่องมือเข้าไปในโพรงมดลูก และปากมดลูก และใส่ผ้าก๊อซยัดไว้จนแน่นค่ะ ป้องกันไม่ให้กระเพาะปัสสาวะและทวารหนักถูกรังสีมากเกินไป ช่วยให้เลือดหยุดในกรณีที่มีเลือดไหล และป้องกันการเคลื่อนของเครื่องมือค่ะ ขณะทำการใส่เครื่องมือ ผู้ป่วยอาจรู้สึกเจ็บ สามารถทำการบรรเทาอาการปวดโดยการหายใจเข้าทางจมูกลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆค่ะ ผู้ป่วยไม่ควรยกขา เกร็งก้น หรือขยับก้นหนี เพราะจะทำให้แพทย์ใส่เครื่องมือลำบาก ทำให้ผู้ป่วยมีอาการเจ็บมากขึ้นได้ค่ะ ขั้นตอนการเอ็กซเรย์เพื่อตรวจสอบตำแหน่ง เจ้าหน้าที่จะเคลื่อนผู้ป่วยไปยังห้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที สแกน ผู้ป่วยจะต้องนอนนิ่งๆในห้องนี้ สิบห้า นาที เพื่อป้องกันการเคลื่อนของเครื่องมือไปจากตำแหน่งเดิมค่ะ ขั้นตอนการคำนวณแผนการรักษา พยาบาลจะพาผู้ป่วยกลับมาสู่ห้องใส่แร่ และประเมินอาการผู้ป่วยอีกครั้งค่ะ นักฟิสิกส์จะทำการคำนวณปริมาณรังสีและระยะเวลาในการใส่แร่ตามแผนการรักษาของแพทย์ ผู้ป่วยควรนอนนิ่งๆ ไม่ควรขยับตัวไปมา กรณีที่มีอาการผิดปกติที่ไม่สามารถนอนนิ่งๆได้ ให้ผู้ป่วยยกมือเรียกเจ้าหน้าที่ และจะมีเจ้าหน้าที่มาประเมินอาการผู้ป่วยค่ะ ขั้นตอนการรักษาด้วยแร่ Iridium ขณะทำการรักษาผู้ป่วยควรนอนนิ่งๆ เป็นเวลา สิบถึงสามสิบ นาที โดยจะมีพยาบาลคอยสังเกตอาการจากกล้องวงจรปิดทางด้านนอกค่ะ กระบวนการโหลดแร่จะถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่มีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูง เมื่อครบกระบวนการใส่แร่ คอมพิวเตอร์จะดึงเม็ดแร่กลับเข้าสู่ที่เก็บค่ะ ขั้นตอนการนำเครื่องมือออกและกลับบ้าน นักเทคนิคการแพทย์นำสายนำแร่ออกจากเครื่องมือ พยาบาลนำเครื่องมือที่ใส่ในช่องคลอด โพรงมดลูก ผ้าก๊อซ และสายสวนปัสสาวะออกค่ะ พยาบาลประเมินอาการผู้ป่วยและวัดสัญญาณชีพหลังนำเครื่องมือออก และให้ผู้ป่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ กรณีใส่แร่ครั้งสุดท้าย ผู้ป่วยจะได้รับใบนัดจากพยาบาลเพื่อพบแพทย์ครั้งต่อไปค่ะ การดูแลตนเองหลังสอดใส่แร่ หลังการใส่แร่อาจจะมีเลือดออกได้บ้างค่ะ ผู้ป่วยควรสวมผ้าอนามัยหรือผ้าซับไว้ก่อนนะคะ ผู้ป่วยที่ได้รับยาแก้ปวดหรือยาคลายเครียด ควรนั่งจนกว่าจะหายจากอาการมึนงงจากยาก่อนกลับบ้านค่ะ ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาด งดของรสจัด อาหารหมักดอง หรืออาหารที่ทำให้ท้องเสียค่ะ ผู้ป่วยควรดื่มน้ำวันละ แปด แก้ว หรือประมาณ สอง ลิตร และไม่ควรกลั้นปัสสาวะนะคะ นอกจากนี้ผู้ป่วยควรทำความสะอาดร่างกายและอวัยวะสืบพันธุ์ โดยใช้สบู่อ่อนๆและน้ำสะอาด หลีกเลี่ยงการแช่ในแม่น้ำ ลำคลอง หรือน้ำตก เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ ผู้ป่วยควรสวนล้างช่องคลอดด้วยตนเองในวันรุ่งขึ้นในกรณีที่ไม่มีเลือดออกนะคะ สังเกตอาการผิดปกติหลังการสอดใส่แร่ ได้แก่ มีเลือดออกมาก มีปวดท้องน้อย ถ้ามีอาการควรมาพบแพทย์ทันทีค่ะ และผู้ป่วยควรงดมีเพศสัมพันธ์ในระหว่างการรักษาค่ะ ผู้ป่วยควรมารับการสอดใส่แร่ตามแผนการรักษาจนครบ ไม่ควรหยุดไปเองค่ะ หากไม่สามารถมาได้ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่หรือแพทย์เจ้าของไข้นะคะ การปฏิบัติตัวภายหลังการรักษาครบ ผู้ป่วยควรมาตรวจตามนัด เพื่อติดตามอาการอย่างต่อเนื่องค่ะ หากไม่สามารถมาตรวจตามนัดได้ให้โทรเลื่อนนัดตามเบอร์โทรในใบนัดนะคะ ผู้ป่วยควรสวนล้างช่องคลอดด้วยตนเองทุกวัน โดยใช้ไซลิงขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร โดยใช้น้ำต้มสุกที่ตั้งไว้ให้เย็นแล้วเพื่อทำความสะอาด โดยทำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งค่ะ ผู้ป่วยสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ภายหลังการรักษาครบ สาม เดือน ระหว่างมีเพศสัมพันธ์ควรสวมถุงยางอนามัยและใช้ เค วาย เจลลี่ในการหล่อลื่นค่ะ ในผู้ป่วยที่ไม่มีเพศสัมพันธ์ ควรทำการขยายช่องคลอดภายหลังการรักษาครบ หนึ่ง เดือน โดยใช้นิ้วมือที่ตัดเล็บให้สั้น และล้างมือให้สะอาด สอดนิ้วชี้และนิ้วกลางเข้าช่องคลอดในระหว่างอาบน้ำ จากนั้นแยกนิ้วออกจากกัน สิบ ครั้งค่ะ หากมีอาการผิดปกติได้แก่ มีไข้สูง ปวดท้องมาก มีเลือดออกจากช่องคลอด หรือมีน้ำออกจากช่องคลอดเป็นสีขาวขุ่น มีกลิ่นเหม็น ให้รีบมาพบแพทย์ทันทีค่ะ ผู้ป่วยควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาด งดเผ็ด งดอาหารรสจัดและของหมักดอง หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ท้องเสียค่ะ และสามารถใช้โลชั่นทาผิวหนังบริเวณท้องน้อยและก้นอย่างสม่ำเสมอได้ทุกวันค่ะ
โรงพยาบาลราชวิถีเป็นองค์กรนำด้านสุขภาพที่สำคัญของชาติ และมุ่งมั่นสู่การเป็นศูนย์การแพทย์ชั้นนำระดับนานาชาติ ผลิตรายการโดยงานพัฒนาและส่งเสริมวิชาการสุขภาพ